ขวัญว่าเลาปลูกที่แรกเลาเฮ็ดจั่งใดเกาะ
เพราะแปลงหนึ่งมันประมาณ
ไอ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 
เจ็ดเจ็ดแปดพัน
ใส่อั่น
เรื่องเพิ่มแรงดันนี่
ปั่นน้ำไว้แล้วเราก็เอา
กะคุนี่บ่
น้อยตัวกับหลายตัวมันต่างกันจังได
หาบบัวหดแหมจ้ะหด
หาบบัวหด
หลายตัวมันก็ลดมัน
จ้ะหดน้ำ
ปีแรกว่าซั่นเถาะ
ก็มันก็ลดอันแรงหลายๆครับ
จ้ะ
อ๋อ
คุณช่วยกันพี่กับ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
น้องนี่ล่ะช่วยกันปลาหลายๆก็
คันเฮาสูบนี่มันสิมีแรงดันสะสม
เออ
เอาบักจกนี่ล่ะต้าน
ในท่อนะครับ
ตัวเดียว
ปลูกช่วยเอื้อยเนาะ
ถ้าเฮาใส่หลายตัวมันก็สิแบ่งเบาภาระน้ำได้
ขุด เพก
อ๋อ
บ่ให้มันนั่น
หลายๆลูกชายเพิ่นก็ถางป่าไว้เทิงป่าไปเรียน
บ่ให้มันนั่นแพ้ปั๊ม แล้วก็มันส่งได้ไกลกว่า
เออ
ก็เลยมาหดโอ้ยยายจัก
นี่
แฮ่งหลาย
แล้วเขา
ว่าพาเฮ็ด
แฮ่งดีล่ะ
เขาจะไป
อิหยังดอกว่าซั่น
ความหมาย
เพิ่มอีกจักสองโบกสามโบก
ซุมมาเก็บเห็ดกันป่าเพกหลายๆ
คือเฮ็ดไปหยังเฮ็ดตรงสูงเฮ็ดสูงเฮ็ดต่ำหรือไว้ต่อกัน
อันอย่าเหยียบต้นผักหวานเด้อต้นผักหวานอยู่ไสล่ะยายอยู่หั่นล่ะเบิ่งคักๆบอกเพิ่นน่ะนะ
ความที่สูงเพราะว่า เพิ่มแรงดันให้บ่ให้มันนั่นล้นออกกันนะครับ
อ๋อ
ว่ามันสิโอ้
ถ้าสูงถ้าสูงนี่คือ
ยซุมมาหัวกับหัว
ระดับสูงขึ้นไปอีกว่า
กูว่าเคยเห็นคนปลูกผักหวานได้ผลดอกว่าซั่นมีแต่
ถ้าต่ำก็คือระดับต่ำ
อืม
ตายว่าซั่น
เพราะว่าอันนี้มันสูบไกลมันเลย
อืมอืม
โอ้ยจั่งใดสิเฮ็ดอั่น
ต้องใช้สูงกับอันใช้ใช้สองตัว
แลง อั่น ร้อนร้อนแล้งแล้งก็ได้หาบน้ำหดว่าติ
เขาเขาบ่เข้าใจความหมายว่าเป็นหยังคือสูงคือต่ำ
จ้าเฮาก็หดว่าบ่ให้มันตายนะ
ของเขามีตัวเดียวเขาจะไปเพิ่มอีก
อืม
เฮาก็ดูแลว่าเออมันสูงแห้งเด้เฮาก็หดคันต้นมันตายลงสิก็อย่าไปตกใจ
สองตัวพอขนาดใดพอดี ขัดขัดทอซี่ ขัดทอซี่หุ่นเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นจาก
เพิ่มได้หลายไหน
เรื่อง
ขึ้นใหม่
ต้นตอข้างล่างมันไหมจ้ะ
พอดีๆ หลักการผมแฮงใหญ่แฮง
ที่มันตาย
อ๋อ
พอดีครับความหมาย
ตายจาก
เอามันสิบ่
เออ
นี่นะ
ช่องว่าง
ค่ะ
โคนมันแหม
บ่ใหญ่เก่าหรือแรงดัน
ค่ะ
แล้ว
เออ
มันขึ้นมาใหม่
มันก็แตกขึ้นใหม่จ้ะมัน
ก็ ก็ต้องเบิ่ง
อืม
ขึ้นมาใหม่อีก
ความยาวว่าสูบไกลบ่ครับ
คันคันเฮาปล่อยหลายมันก็
สมมติว่าจากนี้ฮอด คนนี้ฮอด
โอ้ยสามนิ้วเป็นอย่างน้อยเลยครับกันประมาณพุ่น
ก็บ่ได้นะเฮาดูแลแหน่จักหน่อยใส่ใจนะปีแรก
ทอสามนิ้ว
ครับคันไกล
ให้มันห่ม
อืมค่ะ
ปานนั้น
แล้งนะจ้ะ
เลาบ่บอกหนูแหมว่าเลาหาบน้ำหดแม่
เพราะว่าเขา บางเทื่อถ้าเขามีตัวนี้เขาบ่จำเป็นต้องทากาวอีก
เนี่ยเลาบอกอยู่บัดนี้
บ่แตก
หน้าฝนหาบในห้วยขึ้นไปหดปีปลูกที่แรก
มันมันบ่แม่นแรงดันมันเป็นแรง
หน้าแล้งปั้น
มันเละ
ดันมันมันเครื่องส่งคืนซื่อๆบ่
น้ำบาดาลใส่ถังยายไว้เต็มหมดแล้ว
โอ
ถ้ามันแล้ง
ถ้าทากาว
้
จั่งซี้เฮาก็หดแหน่นะ
มันก็เหมือนกับว่าเราล็อกมันตาย
ก็บ่ง่ายปานใดเดะนี่เนาะพูดถึง
อาทิตย์หนึ่งสิสองเทื่อ
คือมันก็ดีสองอย่างนะเพิ่มแรงดัน
อาทิตย์สองครั้งนี่ละ
เอออาทิตย์หนึ่งหดสองครั้ง
สองทั้งลดทั้งเพิ่มในตัวเดียวกันนะ
จ้า
เออ
คำว่าเพิ่มก็เพิ่มคนไปหน้า
คันมันเอาส่งฮ้อนแห้งก็จักสามจังซี้
คันบ่ทอบ่ทากาวนี่บ่หลุด
อืม เออ
ถ้าใส่หลายตัวบ่หลุดครับ
แต่ตัวเดียว
ถ้าใส่น้อยตัวนี้ทาง
โอ้ไม่ง่ายนะคะไม่ง่าย
แต่ละคุ้มเงินห้าร้อยบัดนี้
ปั๊ม ตัวนี้ครับ
เออมันเป็นแรงดันมันพออยู่ไปก็
กว่าสิได้มาปานนี้ก็บ่ง่ายเนาะแม่เนาะ
ก่อนก่อนดัน
พอพอมันผ่านไปจักสองปีนี่มันมันสิขึ้นเร็วเดะ
ก็เริ่มอ๋อต้องต้องให้มันผ่านได้ก่อน
ใส่ความชักนิ้วนึงครับ
จ้า
แล้วช่วงแรกแรกนี่ต้องดูแลดีเติบเนาะ
ซับเมิดเขาว่ามัน ควายก็เรียกว่าเอาเพราะว่าตัวนี้น้ำมันความชักมันดึงถึงอยู่
แต่ว่า
อันปั๊มแบบน้ำแดงเนื้อโกบอนแบบนี้นะ
พื้นที่นี่ดินเฮามันบ่บ่งามปานใดถือว่าดินบ่งาม
ค่ะอ๋อดินดินแม่นี่ดินบ่ดี
เพราะว่ากันน้ำอยู่พื้นนี่เขาว่าความชักมันบ่จำเป็นครับเพราะว่ามัน
แม่น
อ๋อ
บ่แม่นปั๊มชัก
มันดึงน้ำได้หน่อย
ถ้าถ้า
แต่ว่าทัน submerse มันแบบใด
อยู่ใกล้รัศมีภูดินภูหรือว่าดินแม่น้ำโขงจั่งซี้เนาะ
มัน submerse มันมันดึงน้ำได้น้อยแต่ชักดีกว่ากันชัก
ค่ะ
เออก็ยังว่า
พื้น
จั่ง
submerse ดึงน้ำนะก็ยังงง
จั่งไปทางหนองวัวซอนี่
มันดึงได้ลึกอย่างเดียวครับ submerse เขาเลยบ่ส่งเสริม
ภูของเพิ่นใหญ่เกินกันหลายปลูกพร้อมกันเพิ่นดินดีกว่า
อืม
อ๋อคือดึง
กัน
ค่ะ
หนองวัวซอนี่
แต่ว่าของแม่หนูก็ว่างามคักแล้วเดะค่ะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาใส่ถังไว้เห็นบ่
งาม
อันนี้ครับ
อัน submerse ดึงขึ้นมาใส่ถังไว้ซื่อๆติจังค่อยพอดี
อยู่เดะ อืม
ถ้าดึง